ต้องขอบคุณในเจนนี่นะมึง ต้องขอบคุณต้องขอบคุณเจนนี่ที่ทำให้กูยอดขายปังได้มากขนาดนี้นะมึงถ้ากูไม่ได้มันเนี่ยกูแย่นะและที่สำคัญ กูเนี่ยไลฟ์สดทั้งหมดเนี่ยต้องจ่ายเจนนี่ 350,000 บาท 350,000 บาทแต่มันให้กูจ่ายแค่ 250,000 บาทจ้า ลดราคาให้ไปเลย100,000ลดราคาให้ไปเลย100,000มึงดูความใจมัน ดูความใจมันจ่ายลดราคาให้กูเลยแล้วมันต้อนรับกูดีมากมันใส่ชุดขาวไม่ใช่เตรียมงานศพกูนะจ๊ะชุดขาวเพราะกูใส่ชุดขาวแล้วมันก็ให้ลูกมาในยูจีนเนี่ยใส่ชุดขาวด้วยมารอต้อนรับกูถึงหน้าบ้านสุดยอดไหมล่ะที่สุดเลยที่สุดบอกเลย ขอจอขอใจขอจอขอใจ ขอจอขอใจให้ได้สัก10 ล้านดวงได้ไหมจ๊ะ เมื่อเช้ากูไปบรรยายที่เรือนจำมีนบุรีมา ไปบรรยายที่เรือนจำมีนบุรีมา เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกูไปบรรยายเสร็จปุ๊บกูตั้งใจจะไปเจอพี่เสกโลโซ ปรากฏกูก็บรรยายไปกูก็พยายามมองไหนว่าเสกโลโซ ปรากฏเสกโลโซเดินออกมาตัดหน้ากูขณะบรรยายเลย ไม่รู้มาจากไหนจู่ๆเดินตัดมาถือเอกสารมาอันเดิมแล้วก็บอกไปอย่างนี้ บอกมือไปอย่างนี้ เสกโลโซ แล้วกูก็กำลังสตันไปชั่วขณะหนึ่งว่าใครวะกล้าโบกมือให้กูอย่างนี้ในขณะที่กูกำลังบรรยายอยู่ นักโทษทุกคนเคารพกูมากมีนี่เดินมาโบกมือกูอย่างนี้กูก็ว่าใครวะสักพักหนึ่งมันกำลังจะเดินพ้นจากประตู กูก็นึกขึ้นได้ไอ้นี่เสกโลโซแน่นอนเพราะมันดูอ้วนขึ้นแล้วมันก็แบบตัดเผ้าตัดผมใช่ไหม กูก็บอกใช่เสกโลโซไหม พี่เสกโลโซบอกว่าใช่ครับอาจารย์ แล้วก็พูดหาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้กูก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคนมันเหมือนแบบมันกำลังเฮหรือสักอย่างไม่รู้กูก็บอกโอเคอนุโมทนาสาธุด้วยนะ อ่ะ กูก็บอกอนุโมทนาสาธุด้วยนะแล้วมันก็เดินไปแล้วก็โบกมืออย่างนี้ปิดท้ายกูอีกรอบหนึ่ง พี่เสกโลโซในที่สุดกูก็ได้เจอแล้วแต่กูไม่ได้ถ่ายรูปจ้ะเพราะกูกำลังนั่งบรรยายธรรมอยู่ ดีใจมากเลยได้เจอพี่เสกแล้วดีใจมากวันนี้เจอตัวเป็นๆแถมทักกูก่อนด้วย มึงดูกู VIP ขนาดไหนพี่เสกโลโซทักกูก่อน ทักที่ไหนจ๊ะในเรือนจำ ทักกูในเรือนจำจ้ะมึงดูความดังกูพี่เสกโลโซเดินออกมาทักกูด้วยตัวเองโอ้โห กูนี่ไม่ธรรมดานะกูบอกให้กูนี่ไม่ธรรมดานะ วันนี้กูไปไลฟ์สดขายของกับเจนนี่เจนนี่เดินออกมาต้อนรับกูหน้าบ้านเลย เดินออกมาต้อนรับกูหน้าบ้านแล้วเขาบอกเลยว่าวันนี้ใส่ชุดขาวต้อนรับอาจารย์เบียร์เลยจ้า ธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนจ้าแล้วเข้าไปในบ้านไปเจอน้องยูจีนน้องยูจีนก็ใส่เสื้อขาวต้อนรับกูอีกหนึ่งคนจ้า น่ารักทั้งครอบครัวกูบอกเลย น่ารักน่ารักเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น วันจันทร์ค่อยมาซื้อของนะน้ำพริกหมูทอด วันจันทร์ค่อยซื้อ อ้าววันจันทร์เราจะซื้อของได้ที่ไหนนะ ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนซื้อ ที่ไหนซื้อที่ไหน กด ตะกร้า
อาจารย์ครับ
Wi-Fi ไม่เสถียร
นี่ไง ไอ้ฝนครับไอ้ฝน
อย่าใช้ Wi-Fi ตอนอาจารย์ไลฟ์สดออกให้หมด
การทำงานได้ไหม
เอาไม่เป็นไรจะใช้ 5G แล้วใช้ไปเลย ใช้ 5G ใช้ 5G ตอนนี้ดูได้ป่ะ ใครมีโทรศัพท์ดูหน่อยดูได้ป่ะ
ได้ครับ
อ๋อไม่สะดุดแล้วนะ โอ้ยสะดุดคนตกไปเลย 2,000 คน แหมสันดานสะดุดนี่สะดุดหน่อยทำเป็นสมอยทำมาเป็นออกจากห้องนั่งดูมาได้เป็นชั่วโมงเน็ตสะดุดนิดเดียวออกเลย สันขวาน อ่ะ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว อาจารย์ใช้ 5G แล้ว
5 ล้านใจแล้วอาจารย์
5 ล้านใจแล้วจ้า ขอ10 ล้านใจได้ไหมจ๊ะขอ10 ล้านใจให้พี่เสกโลโซจ้า เพราะวันนี้กูไปเจอพี่เสกโลโซมาขอใจขอจอขอใจให้กำลังใจกับพี่เสกโลโซหน่อยจ้ะทุกคน พนักงานกูที่กำลังแพ็คของอยู่ตอนนี้กำลังหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว หมดแรงข้าวต้มข้าวต้มก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้ ไม่ใช่เพราะว่าหมดแรงจากการแพ็คของหมดแรงเพราะอายุเยอะจ้ะ
หมดแรงเดี๋ยวก็หมดลม
หมดแรงได้แต่ห้ามหมดลมจ้ะ หมดลมไม่ได้จ้ะพวกมึงต้องอยู่แพ็คจนกว่าจะตายจ้ะ แพ็คหมดค่อยตายจ้ะ ไม่เป็นไรกูเป็นเจ้าภาพงานศพให้ เดี๋ยวกูจะเป็นคนสวดกุศลธรรมา ไม่ต้องนิมนต์พระเดี๋ยวกูบรรยายในงานศพเอง ไม่ต้อง ปล่อยให้ศพเน่าสัก3 คืนจะได้พิจารณาอสุภะได้ อ๋อลืมไปไม่ต้องรอตายตอนนี้ก็พิจารณาอสุภะได้แล้ว เพราะสภาพยุ่ยไม่แพ้ศพนะตอนนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดสินค้าในตะกร้านะจ๊ะทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดสินค้าในตะกร้านะจ๊ะทุกคนเร็วๆขี้เกียจขายของแล้วว่ะ อยากเอาคนมาดูแล้วแบบเผื่อจะบอกบุญอ่ะ แอดมินเอาตะกร้าลงให้หน่อย ไม่ขายของแล้วเอาตะกร้าลงเอาตะกร้าลง เอาของออกคนนี้ออก ไม่ขายของแล้ว อยากบอกบุญอยากบอกบุญ
ให้ไปซื้อวันจันทร์เอาครับ
ไปซื้อของวันจันทร์นะทุกคนวันจันทร์ซื้อของได้ที่ไหน โอ้ยอย่ายาน มึงก็ยานเป็นหนังหน้าตัวเองเลย ทำไม ใครอยากซื้อของต้องไปซื้อที่ TikTok นะทุกคนเราจะขายของอีกทีน้ำพริกหมูทอดในวันจันทร์วันจันทร์สามารถซื้อของได้ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน รอกดในตะกร้าเลยจ้า เอาลงหมดแล้วบอกด้วย เอาลงหมดแล้วบอกด้วย
ยังครับยังสองอัน
เอาตะกร้าออกให้หมดเอาตะกร้าออกให้หมด ไม่ขายของแล้วขี้เกียจขายเหนื่อยแพ็ค ไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อยครับอาจารย์
เรียบร้อยแล้ว <laughs> มีคนง่วงมึงชงเลย2 ซองกาแฟ แดกไม่ได้กอกปาก กอกปากเลยอย่าให้หลับ ไหนใครจะหลับห้ามหลับ นี่ นี่ง่วงแล้วจ้านี่ นี่หน้าตาง่วงมาก เอาน้ำพริกจากกอกปากเลยตื่น โรงงานนรกของจริงจะห้ามหลับไม่ได้กูไม่ให้หลับ มันจะได้รู้จักว่านรกเป็นยังไง นี่เขาเรียกว่าเนสัชชิก เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งจ้ะคืออดนอน นี่เขาแพ็คไปเขาก็พุทโธไปจ้ะพุทโธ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  นี่เฮ้ยใครจะกินหมูอะไรมีอีกไหม มีก็ไปเวฟแจกกินกันเลย แดกให้ฉ่ำจ้ะแดกให้ฉ่ำ กดติดตามไปด้วยกดติดตามไปด้วยนะกดติดตามไปด้วย ไม่ต้องดราม่าเรื่องเจนนี่นะเพราะกูขายของวันนี้กูได้กำไรกูไม่ขาดทุนเลยได้กำไร สรุปวันนี้นะกูสรุปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ไปขายของกับเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นในมหกรรมเจนนี่ มหกรรมเจนนี่เจนนี่ Festival วันนี้สรุปยอดขายนะขายไปทั้งหมด 7,000 ออเดอร์ ได้เงิน 2,200,000 บาท เจนนี่คิดเงิน 350,000 บาทแต่จ่ายจริงแค่ 250,000 บาท เขาลดราคาให้100,000เขาลดราคาให้100,000ขอบคุณเจนนี่ด้วย และปัจจุบันหลังจากออกมาจากช่องของเจนนี่ ยอดขายของกูล่าสุด 2,600,000 บาท 8,514 ออเดอร์ เงินนี้จะไปเป็นประโยชน์ต่อไปจ้ะทุกคนเงินนี้จะไปเป็นประโยชน์ต่อไปไม่ใช่ประโยชน์ตัวกูเองคนเดียวจะไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปเท่าที่กูจะสามารถทำได้โอเคนะ เจนนี่สุดมากกูยอมรับมาเลยวันนี้มันเก่งมาก งานมันคืออะไรรู้ไหม งานมันคือ ถือ iPad หนึ่งเครื่อง จับเวลานั่งอยู่ข้างหลังคนขายของแล้วถืออย่างนี้ แล้วเวลาค่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆ
ใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียว
ใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดเครื่องเดียวกูไปเห็นมาแล้วกับตา iPhone เครื่องเดียว iPhone เครื่องเดียวตั้งไลฟ์สดอยู่ตรงหน้าและขอโทษนะจ๊ะไม่มีแม้แต่ไมค์ ไม่มีแม้แต่ไมค์เสียบตูดโทรศัพท์เพื่อให้ได้ยินเสียงชัดไม่มีไมค์โทรศัพท์ตัวเดียวขาตั้งกล้องอันเดียวไฟส่องสองดวงไลฟ์ขายฉ่ำจ้ะ คนดูเป็นแสน คนดูเป็นแสนมึงดูแล้วกันไม่ต้องเสียอะไรเลย มึงดูความปังความเฮงความเก่งความเลิศความเชิด นี่เปิดตะกร้าหน่อยไม่เปิดแล้วก็เพิ่งปิดไปเปิดหาอะไรล่ะ กูไม่ขายแล้ว กูขายไม่ได้แล้วมึงดูกูยังแพ็คไม่จบเลยกูเปิดเดี๋ยวก็ชิบหายพอดี เดี๋ยวก็ส่งไม่ได้ไม่ขายแล้วมารอวันจันทร์วันจันทร์ค่อยมาซื้อกู วันนี้มึงฟังกูก่อนกดติดตามช่องไปด้วย กดติดตามช่องไปด้วยเร็ว กดติดตามกดติดตาม โอ้ยสันดานกดติดตามกันแบบใดคนถ้าไม่ขึ้นติดตามเลย กดติดตามช่องนี้ไว้กดติดตามช่องนี้ไว้ ตะกร้ากูระเบิดไปแล้ว ขายต่อไม่ได้แล้วจ้า ถ้าเรามาร่วมบุญกัน เรามาร่วมบุญกันนะจ๊ะทุกคน เนื่องจากว่า วันเนี้ยอาจารย์ขายของ กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นดีมาก แล้วเจนนี่เนี่ย เขาลดให้อาจารย์100,000 บาทวันนี้ ทุกคนตั้งใจฟังนะจ๊ะ วันนี้เจนนี่ลดให้อาจารย์100,000 บาททุกคนตั้งใจฟัง เรามีมูลนิธิไม่ใช่ของเรานะอาจารย์กำลังเปิดรับบริจาคมูลนิธิให้กับบริจาคกับมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อคัดกรองช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเราจะเดินทางเข้าไปบริจาควันเสาร์ที่ 25 ตุลาคมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงสิ้นเดือนนี้ อาจารย์จะเข้าไปรับเสด็จวันเปิดงานฟ้าหญิงที่เรากำลังจะบริจาคให้กับมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันเสาร์ที่ 25 สิ้นเดือนนี้ อาจารย์โอน100,000ถ้าอาจารย์โอน100,000นั่นหมายความว่ายอดปัจจุบันล่าสุด 670,675 บาท 52 สตางค์จ้า อนุโมทนาทุกคนด้วยนะจ๊ะ คุยเล่นคุยเล่นละคุยเล่นละ
ต้องตรงนี้กับตรงนี้ได้ไหนดีถ้าตรงนี้มันควร
ยังไงนะ พรุ่งนี้ใครว่างอย่าลืมนะมาช่วยกูแพ็คของที่บ้านด้วยจ้ะพรุ่งนี้ใครว่างมาช่วยกูแพ็คของที่บ้านด้วยจ้ะ พรุ่งนี้ใครว่างมาบ้านคนตื่นธรรมพิมพ์ใน Google Map ว่าบ้านคนตื่นธรรม บ้านคนตื่นธรรม หนองจอกกรุงเทพ ใครว่างมาเป็นอาสาสมัครช่วยกูแพ็คของหน่อยมีข้าวมีน้ำเลี้ยงฟรีทุกมื้อและนี่จ้ะแก้วกระโถนแจกฟรีพรุ่งนี้แจกแก้วกระโถนคนละใบเอาไปเลยพรุ่งนี้ใครมาช่วยกูแพ็คของที่นี่จ้ะ จริงจ้ะ ไม่ตอแหลจ้ะกูไม่ใช่คนตอแหลแบบมึงจ้ะ มึงตอแหลก็ตอแหลไปคนเดียวกูไม่ใช่คนตอแหลถ้ากูพูดว่าให้คือให้แจกคือแจกจ้ะกูไม่ตอแหลใจสันดาน ไม่ตอแหลจ้ะ เปิดตะกร้าหน่อยไม่เปิดแล้วตะกร้ากูแตกระเบิดไปหมดแล้วแตกแล้วจ้ะไม่ไหวแล้ว พอ ตะกร้ากูไม่ไหวแล้วเป้ว ตะกร้ากูพังหมดแล้วตอนเนี้ยชิบหายหมดแล้วที่กูแพ็คอยู่เนี่ยยังไม่จบเลยมึงจะให้กูเปิดตะกร้าขายอีกกูชิบหายพอดีมาซื้อวันจันทร์ มาซื้อวันจันทร์ มาซื้อของกูวันจันทร์ ซื้อได้ที่ช่อง TikTok ช่องไหน ซื้อได้ช่องไหน ซื้อได้ที่ช่องไหน คนตื่นทำหนึ่งมาซื้อเลยจ้า วันจันทร์วันจันทร์ค่อยมาซื้อน้ำพริกกูเต็มไปหมดหมูทอดมีวันจันทร์ของพร้อมรอวันจันทร์เลยจ้าเร็วๆ มึงดูบรรยากาศการแพ็คของนี่ ชึกชักชึกชักชึกชักคอกแคกคอกแคกคอกแคกกันนี่ ดูนี่บรรยากาศนี่ดู สุดจริง คืนนี้ไม่หมดง่ายๆกูบอกเลย ยาวไปยาวไป ยาวไปจ้ะยาวไป อ้าวสวัสดีจ้ะ มาช่วยกูอีก3 คน ไอ้3 คนที่มาทีหลังไม่ต้องกลับบ้านอยู่ยันเช้าจ้ะ กะดึกกะดึกออก9 โมงเช้าจ้ะ มีหลายกะมากดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ขยันขันแข็งสมัครสมานสามัคคีเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำมาก
น้ำมันกับเลือดยกเลยก็แบบ
<laughs> โอ้ย กูเหนื่อยมาก
อาร์ตมาทำไมเนี่ยอาร์ต
นะ
มา
ต้องมาช่วยอ่ะ
อ้าวพี่ถามงี้ อาร์ตอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เหรอ
ตะกร้าไม่ได้หายกูปิดตะกร้า จ้างมาเท่าไหร่ฟรีจ้า ไม่มีค่าจ้างจะทำฟรี
คุณดูช่องผมใส่
ทำไมช่องไอ้ปัดตกลงเรื่อยๆ
ไม่คุณน้ำตาลไลท์ไง เขาย้ายไปช่องอาจารย์ผมไงครับ
วันนี้ที่อาจารย์ไปไลฟ์กับคุณเจนนี่ยังไม่มีใครทำลายสถิติคนดู200,000 คนของอาจารย์ได้เลยค่ะ จริงเหรอ
จริงครับ
วันนี้ไม่ถึง200,000เลยเหรอ อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
ผมก็ดูอยู่ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ชาลีมาก็ยังคนแค่ประมาณ80,000
อ๋อมีถึงแล้ว ก็นี่ไงเขาบอกว่ามีถึงอยู่ เอานี่ไงเขาบอกว่ามีคน
เนี่ยมีแค่อันนี้ชาลีแค่100,000
ชาลีนักชาลีกำลังไลฟ์อยู่101,000 100,000 คน 110,000 คน อ๋อตอนบ่ายมีบีมมา ตอนบ่ายบีมาได้กี่คนคุณบีมได้ คุณบีมกี่คน คุณบีม200,000 กว่าคุณบีมก็เท่ากูไงกูก็200,000 กว่าก็เท่ากู200,000 นิดๆเอาถ้า200,000 นิดๆกูเยอะกว่านะ ของเรา200,000 เท่าไหร่วะมีใครแคปได้ป่ะ200,000 กว่าเยอะอยู่ กว่าเท่าไหร่ไม่แน่ใจไม่มีใครแคปไว้เหรอ
มัวจะลุ้นอยู่ว่าขายได้ไม่ได้
230,000 230,000ก็พอกับบีมใช่ไหม230,000 230,000ที่กูไลฟ์สูงสุด ยอดของบีม11 ล้านใช่สิเขามีของขายอ่ะ เขามีของขายก็ต้องได้เยอะแต่กูมีของขายกูก็ได้เยอะ แบบเดี๋ยวถ้ากูไปอีกรอบมึงกูจะทำ10 ล้านให้มึงดู
อาจารย์อาถามที่งานเหรอ
แต่กูไม่มีของขายสิประเด็นกูจะเอาที่ไหนมา10 ล้านที่สันดาน ของกูไม่มีประเด็นน่ะกูไม่มีของขายถ้ากูมีของขายนะโอ้ยสบายกูบอกเลย ยอดกูปังๆไปเลยจ้าปังปัวปังปัวไปเลยจ้ากูบอกเลย ขิงขิง กูขิงจ้า เดี๋ยวมีซีซั่น2เดี๋ยวกูไปอีกคุณเจนนี่เขาเชิญกูแล้วเดี๋ยวกูไป กูได้ contact เขามาแล้วด้วย ส่วนตัวเลยส่วนตัว